น้ำมันออกมาแล้วครับฝั่งนี้ยังไม่มีน้ำมัน แต่ฝั่งนี้น้ำมันครับนี่ฮะ อันนี้หลังจากที่เราได้ทำการถอดออยเกียร์มาเช็คก่อนครับว่ารั่วที่ออยเกียร์ไหม อันนี้ก็ มาเช็คออยเกียร์อีกรอบหนึ่งครับ นี่ฮะกำลังจะทำการตรวจเช็ค ง่ายๆครับนี่ฮะเติมน้ำเข้ารูหม้อน้ำให้เต็มก่อนครับ โอเค อันนี้ นี่เดี๋ยวรอเสียบสายลมก่อนครับ เอาเป่าด้วย เอาไปดิ นี่ฮะ น้ำมัน เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับสรุปว่า ออยเกียร์รั่วนะครับนี่ฮะน้ำมัน ออกมาแล้วครับฝั่งนี้ยังไม่มีน้ำมัน แต่ฝั่งนี้น้ำมันครับนี่ฮะ